สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอนพบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลเช่นเคย วันนี้บ่าวต่าเมืองสกลจะพามาเบิ่งข้าวโพดนะครับผม ข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพดแล่ที่กินดิบได้นะครับผม ข้าวโพดสีม่วงนะครับข้าวโพดแล่ ปลูกมากับโบเหิงนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็กำลังสี อ่าออกฟักแล้วครับผม กำลังสีออกฟัก ต้นก็ สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับผม ต้นสมบูรณ์แข็งแรงดี ทางด้านนี้ก็จะเป็น เมลอนนะครับผม เมลอน กำลัง ออกดอกกำลังติดมากนะครับผมเมลอน ผมอยากให้เบิ่งหินนะครับเป็นดินนะครับ ดินหินลูกรังนะครับท่านผู้ชม ดินหินลูกรัง กายภาพทางดิน เอ่อกายภาพทางดินก็เป็นดินหินลูกรังนะครับเป็นดินหยาบนะครับ เป็นดินเนื้อดินก็เป็นเนื้อหยาบนะครับผม รู้สึกที่ใหญ่ๆนะครับผม เอ่อ ทางกายภาพ ทางกายภาพทางดินก็คือเป็นดินเนื้อหยาบแล้วก็เป็น หินลูกรังนะครับผม แล้วก็ทางชีวภาพนะครับทางชีวภาพนี่ก็ บ่ค่อยมีวัส วัสดุอินทรีย์นะครับในดินหรืออินทรีย์วัตถุในดินก็บ่มีนะครับ ดินแถบนี้จะเป็น ชั้นดินนี่ ตื้นนะครับชั้นดินตื้นจะเป็นชั้นหิน ที่ส่วนมากนะครับผม ในการทำเกษตรในพื้นที่ที่ เป็นดินหินลูกรังเช่นนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างที่ จะลำบากนะครับในเรื่องการจัดการทางด้านน้ำครับ เพราะว่าหินลูกรังนี่จะบ่ค่อยอุ้มน้ำนะครับผม น้ำผ่านได้ง่ายนะครับ แต่ก็พอถ้าขาดน้ำนี่ก็จะมีความแน่นแข็งนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะ ยากนะครับในการ ทำเกษตรใน ในพื้นที่ที่แบบเป็นดินลูกรังที่นี่นะครับผม วิธีแก้กะ หา วัสดุอินทรีย์นะครับ เป็นพวก ฟางพวกเศษ หญ้านะครับ หรือเป็นพวกเอ่อขี้งัวนะครับขี้งัวขี้ควายนะครับที่แห้งนะครับ เอามาผสมคลุกเคล้าเข้ากันกับดินที่เราจะปลูกนะครับผม คือเพิ่มช่องว่างในดินเพื่อเพิ่มออกซิเจนในดินนั่นเองนะครับผม ในการทำเกษตรนะครับ และ กายภาพทางเคมีเนี่ยก็คือกัน เอ่อเคมีของดินนี่ด้านเคมีของดินก็คือดินค่อนข้างที่จะเป็นกรดนะครับผม และดินลูกรังนี่ค่อนข้างที่เป็นกรดนะครับ ก็แก้โดยการใส่ ว่านโดโลไมต์ลงไปนะครับใน ตอนที่เราเตรียมดินที่จะปลูกต้องหว่านโดโลไมต์ลงไปพร้อมนะคลุกเข้ากับดินนะครับผม เพื่อลดความเป็นกรดในดินนะครับ อันนี้คือวิธีแก้ การทำเกษตรในพื้นที่อัน หินลูกรังมันนี้นะครับ จะเป็นดินเนื้อหยาบนะครับผมดินลูกรังซะส่วนมากเลยครับสังเกตเป็นเม็ดเป็นเม็ด และก็ควบคุมควบคุมความชื้นโดยการเอาฟางนะครับมาคุม ในแปลงนะครับแปลงที่เราเฮ็ดนี่ต้องคุมด้วยฟางนะครับเพื่อรักษาความชื้นนะครับผม นี่คือวิธีแก้เบื้องต้น นี่ครับอย่าง แบบนี้นะครับ ก็คือคุมด้วยฟางนะครับ ถ้าเปิดลงไปทางใต้ก็จะเป็น นี่ครับ เป็นหินลูกรังนะครับ แล้วก็จะเป็นเม็ดปุ๋ย อินทรีย์ ที่ผมใส่ลงไปนะครับ อินทรีย์ ส่วนที่เป็นขาวๆนี้ น่าจะมีความ เป็น ขี้เกลือ เวลาน้ำอาจจะเป็น เกลืออยู่เล็กน้อยนะครับผมสังเกตเวลามันถึกแดดในแห้งขาวๆนะครับ จะแก้โดยการใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ลงไป นะครับบ่ควรใส่ปุ๋ยเคมีล้วนนะครับเพราะปุ๋ยเคมีล้วนนี่ทำให้เป็นกรดตืมกันนะครับผม โอเคครับ ถ้าถือใจก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสีอีสานอุสรพบผมบ่าวต่าเมืองสกลได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ